ตอนนี้กี่โมงละช่วงบ่ายๆบ่ายสอง
จะบ่ายสองแล้วครับบ่ายสาม
เกือบบ่ายสองอ่ะอีกสิบนาที ตอนนี้เราอยู่ที่ ที่ไหน
นี่นะขับรถไป
จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
แปดมัธยม
มาทำอะไร
มาหาเด็กๆของ คุณเดลิวนะครับข้างหลังเราเนี่ย
เนี่ยมาหาเด็กๆ
เราจะคิดว่าแบบว่าลูกเล็กเด็กแดงหรือว่าแบบน้องๆอะไรอย่างงี้ไม่ใช่เออ
สาวๆว่างั้นเถอะ ก็ตอนนี้ก็เรากำลังจะเดินทางกันนะครับ ไปร้านอาหารที่
ขอโทษครับยาว
<laughs> ที่วันนี้เราแพลนว่าจะไปถ่ายกันนะครับ วันนี้จะเป็นร้านสไตล์แบบเป็นคาเฟ่ แบบคาเฟ่ร้านอาหารละกัน
แบบเข้าเข้าธีมของคริสต์มาสใช่ป่ะ
แถว เอ่อคริสต์มาสคริสต์มาส
แบบร้านเขาจัดธีมมา
ใช่ ร้านสวยมาก ปวดท้องมากเลยอะ
จะถึงแล้วเหรอ
ท้องหิวข้าวมากเลย
ใช่เหรอวะไอ้ตา
อะไร
ลาดพร้าวอ่ะจะถึงแล้วเหรอ
ไม่ใช่เลย
ว่าไม่ใช่แล้ว มามาไหนอะ
แปลกๆนะ
กูไม่รู้ว่าตรงไหนคือลาดพร้าวด้วยซ้ำอะ
เฮียร้านร้านไม่ได้อยู่ลาดพร้าวแล้วถ้ามึง
คืออยู่ นี่คือที่ไหน
นี่จะถึงโรงเรียนกูแล้วเนี่ย
โรงเรียนเหรอ
ที่ที่กูสอน
อดีมึงสอนแถวนี้เหรอ
เออสีลม
ไหนอยากเห็นนะอยากเห็นที่ครูเดลิวสอนอะ
เออที่คุยกับริวอะ
กูเดอะ
กูเด้อ เอาสอนกองชุดและเตรียมและทฤษฎีเตรียมสอบเข้าทุกชนิดครับ
คิดค่าคอร์สเท่าไหร่ไอเด็ก
สอนอะไรบ้างเอางี้เลยเหรอ
เออคุณคุณสอนอะไรบ้าง
สอนตีไงเข้าจังหวะ
เอาดีๆสัตว์ไปขายของเลยเนี่ย
ถามดีตอบพี่เหี้ย
ขายของของมึงเลยเนี่ย
และกองชุดก็สอนตั้งแต่ basic เลยจับไม้ตีจังหวะนับจังหวะอะไรอย่างงี้ทฤษฎีก็พื้นฐานหรือแบบเตรียมสอบก็แบบตั้งแต่พื้นฐานจนแบบคอร์ดอะไรเงี้ย
อ่า
พามาคาเฟ่จริง
จริง
นี่มึงแบบต้มพวกกูมาอีกร้านเนี่ย
อืมก็ดูชื่อร้านเนี่ยไหนขอดูหน่อยนะชื่อร้านชื่ออะไรนะ อัล-ราฮามันอะ
คุย
สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราอยู่
ซอยไม่รู้ป่ะ
อันนี้คือความจริงอะ
กับรายการอยากจะลั่วความจริงแล้ววันนี้เรามาถ่ายที่ร้านอาหารอินเดียกันนะครับ
เอาดีจ้ามึงรู้ป่ะเนี่ย
เชื่อความ ไม่รู้
ไม่
ความจริงแล้ววันนี้
มันแล้ว
<laughs> ความจริงแล้ววันนี้เราไม่ได้ไปคาเฟ่นะครับ แต่วันนี้เรามาอยู่ที่ร้านอาหารอินเดีย
เรื่องในเรื่องมันเกิดไงเดี๋ยวแฟลชแบ็คให้ดู อ้าว
แล้วมึงถามโพอะไรกูหมาพ่อมึงเหรอ
เรื่องมาเกิดที่ว่าคือเมื่อวานเนี่ย ร้านร้านที่เรากำลังจะไปวันนี้นะครับ มันไกลเกิน เหมือนว่ามันไกลมากๆไอ้ต้าเลยขี้เกียจขับมันบอกว่าไปร้านอาหารอินเดียไหมแล้วก็ไม่ต้องบอกพวกมัน <laughs> ให้พวกมันไปรู้เอาดาบหน้าเอา
ไม่ได้เตรียมใจไหมเหี้ย
<laughs> ก็ถ้ากูบอกก่อนพวกมึงก็เตรียมใจไง
คุณตั้งหงิดใจว่าตอนแรกเอาแรกสุดเลยแบบ ที่ที่ที่ขับมาแถวเนี้ย
ก็ไม่
ลาดพร้าวไอ้เหี้ยอะไรยี่สิบนาที
ผมไม่ได้เห็นใจที่สุดแล้วตั้งแต่ตั้งแต่ที่มึงออกบรรทัดทองเลี้ยวขวากูโอเคใช่แล้วไอ้สัตว์ไม่ใช่ลาดพร้าวละไอ้เหี้ยทางด่วนก็ไม่ใช่
เหลือเหี้ย ตอนแรกกูเห็นนึกว่าขึ้นทางด่วนเนี่ยมันเร็วๆอะไรเงี้ย
ทำอะไร
กินร้านอาหารอินเดียอาหารอินเดียป่ะเพื่อน
อ่ะ
ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่หน้าร้านแล้วนะครับ
กินตูตุ
ร้านชื่อว่าอะไร
อัล-ราฮามัน
อ่ะ อัล-ราฮามันนะครับ เป็นร้านอาหารอินเดีย
อืม
สไตล์แบบ
ก็ร้านอาหารอินเดียสไตล์อะไร
อ่าเป็นสไตล์ western นะครับหยอกไม่รู้แล้วตอนนี้เราเดี๋ยวเราเข้าไปนั่งกินกันข้างใน ไปดู
อ่ะเดี๋ยวก่อนก่อนไป
อ่ะ
จะบอกว่าร้านเนี้ยมาไม่ยากมาแถวแถว
สีลมสีลมอยู่แถวสีลม
แถวสีลม ร้านอยู่แบบในซอยอ่ะถ้าเกิดแบบ
ค่อนข้างแบบค่อนข้างซอยจะเป็นซอยที่ค่อนข้างซับซ้อนหน่อย
อืม
ต้องอาจจะต้องเปิด map มานะครับ search ที่ร้านแล้วก็ตาม map มาได้เลย
อืมแนะนำว่าถ้าเกิดถ้ามาด้วยรถส่วนตัวก็ เดี๋ยวจะมันจะมีที่จอดอยู่ใต้ใต้ทางด่วนอ่ะอืม ก็ชั่วโมงละสามสิบ
อืม
แนะนำให้ไปจอดตรงนั้นนั่นแหละก็ตามนั้นเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันว่าเราจะสั่งอะไรกันแล้วกินอะไรกันรั่วขนาดไหนแต่อย่าลืมนะ
Let's go
รั่วไม่รั่วอยู่ที่ตัวทำ
ไม่เยอะเลยกูถ่ายละ นี่คือแบบคือพวกผมมาครั้งแรกครับแล้วแบบว่า อยากให้แนะนำเมนู
แนะนำเมนูอะไรครับ
แนะนำถ้าเกิดว่าพี่มันทานได้ก็แกงแพะอะไรพวกนี้ก็มีนะครับ
อ๋อ
ที่อันนี้กระบาบแพะอันนี้กระบาบไก่กระบาบแพะแล้วก็มิสลมนะครับ มีสะโพกไก่มีอกไก่ย่างแล้วก็กระบาบแพะกระบาบไก่แล้วก็สะโพกไก่มีสมูซ่าสองชิ้นแบบนี้นะครับ
ขอแนะนำ
แล้วก็ที่คนไทยชอบมากที่สุดเลย butter chicken พวกนี้
อ๋อครับ
เอาแกงเลยเดี๋ยวมีมีสองแกงใช่ไหม
อ่าเอามามาเออ
กูว่าเอาถ้าแบบถ้าแบบเอาเบเบก่อนนะ
เบเบีย
เอานี้ก่อน
อะไรอย่างเงี้ยเอา
เอาเอา butter chicken butter chicken หนึ่ง
butter chicken ที่หนึ่ง จะได้อะไรเลย
อ่ะเอานะ
อ่าโอเคอันนี้
ที่หนึ่ง เราต้องสั่งพวกแป้งโรตีไหมครับหรือว่า
แต่ว่าเป็นต้องมีทุกอย่างมันแยก
อืม
มีแป้งนันก็แบบนี้นะครับมีกระแป้งนันกระเทียม มีกระเทียมมีชีสแล้วก็มีอันนี้มีหมดเลยนะครับมี butter มีแป้งจัปาตี
งั้นก็อันนี้ก็ได้ครับเป็นชีส
อ่าอย่างละหนึ่งอัน
กระเทียมแล้วก็
ได้ครับ
อย่างที่เอาอะไรไหม
นี่ไงงั้นนำอันนี้ไอ
อะไรนะ
เห็นเมื่อก่อนที่เขาฮิตๆกันอะไอไอนู่นอะ
เนี่ยหรือนี่
ไม่ใช่ไอกลมๆอะเขาเรียกว่า
อันนี้มันเรียกว่า snack ปานิปุรีนะครับ
อ๋อเป็นแบบนั้น
อ่าอันอันนี้อันนี้คุ้น
อะไรนะชื่ออะไรนะ
เอาไหม
ปานิปุริ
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 งั้นเอาที่หนึ่งก็ได้ครับ
อะไรอะไรวะ
อาหารชอบเผ็ดไหมครับ
เอาไม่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 เผ็ดเท่าไหร่ก็ได้ครับ
เอาทางเอา รสชาติที่ร้านได้ไหมครับ
รสชาติปกติเลยครับ
ได้ครับ
อ่าครับเอาปกติเลย
โอเคเป็นเอาเป็นที่แบบร้านทำเลยครับปกติ
ได้ครับ
ครับผมขอบคุณครับ
รสชาติร้านเลย
อ่า
อย่างที่บอกครับ อี พี ที่แล้วว่าผมเนี่ย ถ้าเกิด
ไม่โดน
คนไม่
คน
เลย
กินเผ็ด แต่สั่งรสชาติที่ร้านนะครับ
แต่ก็คิดว่าอาหารอินเดียน่าจะไม่เผ็ดขนาดนั้น
กูว่ามันมันเผ็ดที่เครื่องเทศเว้ยมันน่าจะแบบ
แบบ spice
ลูกกระวานลูกอะไรพวกเนี้ย
ลูกกระวานคืออะไร
รูปกระป๋อง
กูก็เรียกว่าลูกกระวานอ่ะมันคืออะไรวะ
สามเหลี่ยมที่เป็นรูปดาวเหรอใช่ปะ
น่าจะใช่กูลืมไปแล้วกูลืมไปแล้ว
อ่าเอาละ ช่วงเชฟพาลืม
เชฟมั่ว มาแล้ว
เอามาแล้วเร็วนะครับ แป๊บเดียวเท่านั้นอันนี้ชื่ออะไรนะ
ปานิปุริ
ปานิปุริตอนนี้นะครับจานแรกของเรามาถึงเป็นปานิปุริอันเนี้ยกูเคยเห็นในแบบสารคดีอินเดียเว้ย
อาดีนี่คือเรื่องจริงปะ
แบบ พวกแบบ street food อินเดียชอบขายอันนี้ใช่ไหม
ใช่ครับเป็นติดเปรี้ยว
เออ
ยังไม่เคยกินใช่ปะ
แต่กูไม่เคยกินมาก่อน ปกติอะกูเห็นว่าเขาอะเพาะหรือว่าทำให้มันแตกอะให้มันเป็นวงให้มันเออให้มันเป็นรูแต่แล้วเราเอาเป็นเป็นน้ำจิ้มอะให้เทลงไปข้างล่าง
แล้วมันเป็นรู
อ๋อ
อันนี้คือวิธีกิน
นี่คือวิธีกินที่ถูกต้องใช่ปะ
ไม่แล้วแบบเราต้องใส่นี้เข้าไปก่อนใส่นี้เ
อ่ะ
อันนี้คืออะไร
ป็นมันเป็นเครื่องเป็นมันจะเป็นถั่วพวกถั่ว
first impression ของกูเลยนะนี่คือจากคนที่ไม่เคยกินนะ feel เนี้ยถ้ามองแบบผ่านๆแบบแรกๆ feel เหมือนแบบไข่เต่าอะ
เออ
ขนมไข่เต่า
อ่า
ครับไทยๆอะขนมไข่เต่าแล้วก็อันนี้ก็คือ ถั่ว เอาเอาเอารสชาตินะถ้าให้กูคิดนะ feel แบบ หวานๆหน่อยที่จริงๆมันอยู่ยากมันอาหารคืออาหารอินเดียแบบ
เออเอาเอาตามตรงนะจากครั้งแรกที่แบบนี่คือครั้งแรกที่เรามากินอาหารอินเดียก็คือกูเดารสชาติไม่ถูกว่ามันจะเป็นยังไง
อืมแบบมัน feel แบบรู้หน้าไม่รู้ใจอะ ใช่ปะรู้ได้ไงไม่คิดถึงนี่
เออ
กินเลยดีกว่าปะ
เดี๋ยวต้องลองเออ
อ่ะ test
ใส่ไปเยอะเลยมัน
ใส่ไปเยอะเลย
มันมันต้องแบบเป็น texture
เนี่ยมึงดูดิกูใส่ไปครึ่งหนึ่งเลยเนี่ยอ่ะเรียบร้อย
แต่ตามปริมาณที่มึงใส่ยังไอ้แป้งธรรมดา
แล้วกูจะรู้ได้ไงว่ากูชอบแค่ไหนวะ
ก็ถามเขาดีกว่าโทษนะครับนี่คือก็คือต้องเจาะรูแล้วใส่พวกนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อแล้วก็ใส่แบบทุกอย่างเลย
ใช่ครับ
ชีส
เนื่องจากเราผสมกันมาทุกอย่าง
อืม
กูเริ่มไม่รู้ว่าซอสที่อะไรรสชาติเป็นไง
เออกูอยากลองซอสเดียวๆอ่ะ
อย่างนี้กูคิดว่าเออเป็นแบบที่กูคิด
เออเออกูว่าเนี่ยอันเนี้ยคือข้าวหมก ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ข้าวหมกอ่ะ
เออวะไม่ใช่ว่ะ เออมันคือแบบแค่แค่เปรี้ยวๆผัก
มันคือ มันคือผักชีน้ำผักชี
เผ็ดป่ะ ว่า
นี่ก็ไม่ใช่อ่ะ
อ๋ออันนี้มัน feel เหมือนนั่นอะ ทาบาสโก้ป่ะ
เออเออใช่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 
กูก็ว่า
เอาดีเผ็ดเหรอ โอเคชิ้นต่อไป
อะไรชื่ออะไรอะไรยัง
เอานี้ กูว่าเนี่ยมัน basic ไปกูว่ากินแล้วมารู้รสชาติแล้วมันน่าจะเป็นแบบผสมเครื่องเทศ กูว่าเนี่ย
เอางี้เอาแป้งชีสคนละคนละอันกันไหม
อ่าแป้งชิ้นคนละอัน
เทเทกันเทกัน
คุณหยิบเลย นะครับ เออ
เฮีย
มันเป็นแบบ ชีสข้างใน
ชีส
ไม่กินมือนะเขาบอกอาหารอินเดียต้องกินมือใช่ปะ
แบบหอมอ่ะ
เนี่ย
เล่นมุก
กินกินกินแป้งเปล่าๆก่อนกูว่า
ถ้าถ้าถ้า อ่ะ
เอาแบบเทแป้งอ่ะ
ลองนะ อันนี้กูคุ้นเคยอ่ะ แต่ไม่คุ้นรสชีสกูว่าเหมือน
ชื่อเหมือนแป้งพิซซ่าเหรอความคิดกูนะความคิดกูนะใช่ปะ
เออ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 กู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 ว่าแล้วว่ามือต้องมีคนบอกว่าเหมือนแมงมิซ่าอ่ะมา
อาจจะไม่ใช่
ถึงถึงข้าวของเรา จากที่กูเห็นนะ กูไม่เห็นนะว่ามีคนกินอ่ะและเอาเอาช้อนอ่ะตักมาใส่นี่เลย
ใช่เหรอ
จริงกูเห็นว่าเขาอย่างนี้เลย
จิ้มเลยใช่ปะ
ลองแล้วนะ อันนี้คือกูจิ้มแบบจิ้มโดนเนยด้วยนะทุกคนกูจะบอกว่าข้างล่างไก่โคตรเยอะกูจิ้มไม่โดนอะไรเลย
แต่ข้างบนมันดูแบบมันมากเลยนะมันแบบเนยใช่ปะ
มันเนยมันเนยอ่ะลองนะ เอาอร่อย
คืออะไร
เลยนะ
อร่อย ลองลองกัน
ถ้าไม่เคยกินอ่ะกูว่า เดาไม่ได้เว้ย
เออ
แต่อร่อยแต่อร่อย
กลิ่นแบบ feel แบบมัสมั่นแบบ feel แบบ
อ่าอ่าอ่าใช่ใช่
เรียกว่าอะไรเออ
แบบเหมือนเหมือนเหมือนแกงบ้านเรา
เรียกมาสมัครอินเดียได้มั้ย
เป็นไง
มันคือแบบ มันไม่ใช่มันคือแบบ เคยเคยเคยกินอ่ะมันแกงบ้านเรา
นี่คือไก่ข้างใน ใหญ่มากโอเค โคตรใหญ่อ่ะ
ไม่ใช่อะไรสัตว์
อันนี้คือเมนูอะไร จำไม่ได้มันเป็นแนว
feel feel เคบับอ่ะ
แนวแนวเคบับนะครับเดี๋ยวเราขึ้นชื่อเมนูไว้ข้างล่างเอามาสาม อ้าว เขารอสามกันอยู่อ่ะกินอะไรนะ
สาม อ้าว ก็คือเราทำไอ้เหี้ย
เพื่อ
พอดีเหรอเอากินนะ
มีคนโทรมา
ก็ไก่ย่างอ่ะ ไม่ใช่สวยงามไปเหี้ย
อร่อยสัตว์
อืม
อร่อยปะกูว่าโคตรอร่อยอ่ะอันเนี้ย
อืม
ก็ก็ feel ไก่ย่างแต่กลิ่นเครื่องเทศมันจะแบบไม่แรงอะสั่งกูไม่แรง
มันไม่แรงแบบ
เออ
แต่มันจะแบบไม่ใช่ไม่ใช่แบบไก่ย่างไทยอะ
มันไม่ใช่ไก่ย่างแบบไก่ย่างทั่วไปของไทยอ่ะ
เออมันจะอีกกลิ่นหนึ่งอะ
อันนี้อร่อย อันนี้ว้าวอ่ะต่อไปอันนี้คือ
เรียงเลยเรียงเลย
อันนี้คือแกะหรือแพะ
ไม่รู้
อ่ะมา กูตาของกู
เอาเลยเอาเลย
คือรสชาติเนี่ยกูเคยกิน แต่กูไม่สามารถบอกได้ว่ามันคือแกะหรือว่ามันคือแพะอ่ะต่อไปอันสุดท้าย อันนี้ คืออะไร
อ่ะมึงลองผ่าว่ามีไส้ไหม
อ่ะ นี่ข้างใน
ผักเหรอ
จะเป็นไส้กูเท่านะอ่ะ
อุ้ย
ถ้าจะให้เปรียบเทียบนะเหมือนเกี๊ยวบ้านเราอ่ะ แต่มันเป็นเกี๊ยวที่ตัวใหญ่ไส้เยอะ ข้างในมันจะเป็นไส้แบบเป็นถั่วลันเตา พวกข้าวโพดพวกแครอทอะไรพวกเนี้ยมันจะเป็นแบบแนวผักของทางอินเดียเขา ซึ่ง ก็ <coughs> ก็โอเคนะ แต่แต่กลิ่นเครื่องเทศก็จะแรง แบบแรงหน่อยแล้วก็จะมีรสชาติแบบเผ็ดนิดๆหน่อยๆเผ็ดป่ะเผ็ดนะกูว่ามึงน่าจะเผ็ดเออ
เผ็ดนะ อันนี้เผ็ด อันนี้เผ็ด
มามากินกันไปไปกล้อง
โอเคหลังจากที่เรากินของคาวไปแล้วแล้วก็มาต่อกันที่เครื่องดื่มแล้วก็ของหวาน
อันนี้เป็น
เป็นของหวานชนิดหนึ่งที่เขาบอกว่ามีส่วนผสมก็คือมีข้าว สาคู
แล้วก็นมอ่ะ
แล้วก็นมใช่
เออ อาจจะเป็นแบบคล้ายๆสาคูบ้านเราแต่ดูจากทรงแล้วไม่น่าใช่ ดู texture ครับ
อ่า
หาเรานะ
เต็มเต็มคำหน่อย
อ้าวแปลกว่ะ
ไม่ควรจะมาไม่ถูกอ่ะมึงลองดิเออกินเข้าไป
โอ้โห
คือมันแบบกลิ่นข้าวมันออกอ่ะมันชัดอ่ะเออ
ใช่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 
เฮ้ยโอเคนะกูเป็นคนกิน อ่ะ คือมันเหมือนสาคูเว้ยขนมหวานบ้านเราเลยแต่ว่าที่มันแปลกก็คือมันมีข้าวคืออ่ะคือกินได้แต่แค่อารมณ์แบบกินสาคูบ้านเราแล้วใส่ข้าวลงไป
อ่ะลองอร่อย
ไอ้กินได้กินได้กิน
กินได้ไงที่อ่ะ
จริงไอ้เหี้ยลอง
นิ่ม
โง่
เหมือนแค่ขนมไทยเลยครับ
ใช่กูบอกแล้ว
ขนาดโคงอะ
เหมือนสาคูเว้ยที่ใส่ข้าว
นี่แหละครับ
อ่ะที่สั่งมาแต่ละคนมีอะไรบ้างอันนี้เป็น
ซอล
ซอส
ลาซี่
ลาซี่อ่ะเป็นซอส
ซอลาซี่
เอ่อเป็นซอสลาซี่เป็นโยเกิร์ตเค็ม
เป็น sweet lassi
อ่ะอันนี้เป็น
เป็นโยเกิร์ตหวาน
sweet lassi
อันนี้เป็นชามาซาล่าทุกอย่างน่าจะชื่อนี้มั้งแบบ
อ่ะ
ซาร่าที
ร้อน
มาซาลาทีแบบร้อนเคมาลอง
แบบหวานก่อนดีกว่า
ถ้าแบบ
กูว่าโอนายออกนก
นกผิด
นะ
นกผิดเอา
เคมึงก่อน
อันนี้จริงๆถือว่า ดูกินง่ายสุด
แม่งบอกให้กูเอาเค็มไปกูอยากกินแบบหวานว่า
จริงทุกอย่างคือการสุ่มไปเอาสุ่มกันก่อนหลังกล้องเขาไม่สุ่ม
สุ่มพ่อ ไม่สุ่มมึงไม่สุ่มอันนี้คือไม่ได้สุ่มนะครับคือแม่งเลือกมาให้
กินแล้วนะ
เห็นไหม
โอ้โหหลายอึกเลย
เชี่ย เคยกินไอติมโยเกิร์ตป่ะ
อ่า
นั่นแหละมันคือไอติมโยเกิร์ตที่เป็นน้ำอ่ะที่มาในรูปแบบของน้ำอ่ะคือกินได้อันนี้คืออร่อย
ถ้าแบบหวานไม่อย่างนั้นแล้วเดี๋ยวมาดูแบบเค็มว่าเป็นไงข้างบนมันจะมี ผงเหมือนเหมือนผงไอ้นั่นอะอย่างนั้นแหละ
คงยานัดเหรอ
เออเหมือนผงอย่างนั้น อันนี้คือ
กูไม่น่าเรื่องอยากลองเลย
เอามึงลอง เหลียบอึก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  ชื่ออะไรนะ
มาซาร่าทีเหมือนเป๊ะ เฮ้ยโซนแล้วบอกงั้นมึงลองกล้อง
เอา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 
เหมือนชาอังกฤษแต่แบบมีกลิ่นของ เครื่องเทศอ่ะอ่ะให้คนอื่นลองให้คนอื่นลอง
ใช้ได้สิ
มันคือชาที่มีกลิ่นเครื่องเทศอ่ะ ใช่ป่ะ
เออรสชาติมันเป็นอะไรที่แบบมันไม่เคยกินอ่ะลองแบบลองแบบนั้นได้ลองแบบเย็นดิ
อ่ะเย็น
เชื่อมันดูน่ากินมากเลยแบบ feel แบบชาไทยหรือว่ากาแฟกาแฟโบราณ
เออแนวแนวกาแฟโบราณ
ใช่ป่ะ
หกหมดแล้วเฮีย เคยกินปลาท่องโกะปะเต้าหู้เต้าหวยเต้าหวยอะเต้าหวยปลาท่องโกะอะ
อ่า อ่า
เต้าหวย
เต้าหวยน้ำขิงอะแบบเย็น
เอาดี
เอาดีมันจะไปไปต้องหัวน้ำพริกได้ไงวะ
ต่าง ต่างกับแบบร้อนปะ
อันนี้หวาน
ไม่หวานอ๋อไม่หวาน เอออันนี้ อันนี้คือกินได้ ชาไทยเต้าหวยน้ำขิง
เออจริงไอ้ยอร่อยนะ
ใช่ป่ะ
อุ้ยเฮียหก อร่อย ขอขอทิชชู่หน่อยเต็มแขนกูเลย ตรงครับ
นี่กูเช็ดไปละ
ควยหมา กลับมาอีกครั้งนะครับ กับอร่อยกินนิ้วของอยากจะลั่วของเรา
จริงๆเราห่างหายไปนานกับการยกนิ้ว
พออะไร
เพราะว่ากูลืม
พอคุณลืมนะครับ
อ่าคลิปยกนิ้วล่าสุดคือคลิปไหนนะโมนาซีป่ะ
อ่ามูนาซี
เดี๋ยวเดี๋ยวจะขึ้นมาให้ก็ได้โมนาซี
อ่าเดี๋ยวจะขึ้นมูนาซี
โอเคแล้วเรทอาหารร้านอัลฮามันที่เราจะให้ก็คือ หนึ่ง
กูให้สามจุดห้าว่ะ
ให้สี่นะ
กูให้สี่เหมือนกัน
อ่า
นี่คือเต็มห้านะจริงๆก็คือบรรยากาศร้านก็ถือว่าโอเคนะ แบบการตกแต่งร้านอะไรก็คือก็คือโอเคครับ
สะอาดสะอาด
ก็ดีอ่ะเออสะอาดสะอาดใช่
สะอาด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  เป็นการเปิด เปิดการกินอาหารอินเดียครั้งแรกที่ ประทับใจนะสำหรับกูแต่กูรู้สึกว่าบางอย่างอ่ะมันจะมีรสชาติที่เราไม่ค่อยคุ้นชิน อาจจะไม่ค่อยถูกปากกูหรือว่าอะไรพวกนั้นก็คะแนนก็จะน้อยกว่าชาวบ้านเขาหน่อย
อืมกูว่าครับ
ก็ เป็นแค่ความคิดของกูคนเดียว
ใช่อ่ะเป็นแบบว่าความคิดเห็นส่วนตัวนะนี้บอกไว้ก่อนบอกคนดูไว้ก่อน
อ่า อ่าใช่ใช่ใช่
ก็บางอย่างมันก็ คือด้วยความที่เราคุ้นชินกับอาหารไทยใช่ปะล่ะ บางอย่างมันเป็นอาหารอินเดียแบบเป็นแบบลึกซึ้งอะ อาจจะไม่ลึกซึ้งหรอกอาจจะแบบไม่ไม่คุ้นชินก็อาจจะไม่แบบก็อาจจะมีแบบแปลกๆไปบ้าง อะไรที่มันอร่อยเราก็แบบเอออร่อยจริงที่เราพูดกันไปทั้งหมด
สำหรับกูก็คือคิดว่า <coughs> ให้สี่เพราะว่าถ้าเกิดคิดถึงอาหารอินเดียอาจจะมาซ้ำที่นี่ เออแบบเป็นร้านที่ไว้ใจได้อะ
อืม
ว่าแบบมากินแล้วอร่อย
อืม
แต่แต่ส่วนตัวคืออีกเรื่องคือคิดว่ามาคนเดียวอ่ะไม่อยู่ <laughs> ต้องแบบมาหลายๆคนหน่อยเพราะว่าจานหนึ่งแม่ง
เออจานหนึ่งเขาให้เยอะเขาให้เยอะจริง
เยอะเยอะสัส
เราจะได้กินหลากหลายด้วย
เออ
หลายเมนู
สั่งแบบมาหลายๆคนกินหลากหลายดีกว่า
จริงๆที่เราสั่งมาจะเป็นแค่ส่วนหนึ่งของเมนูทั้งหมดนะจริงๆมีอีกเยอะเลยอยากให้มาดูเอง
อืม ก็ถ้าอยากมาลองร้านชื่อว่า
มาลอง อัลลาฮัลลาใช่ป่ะ
อ่า เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวขึ้นโลโก้ให้ข้างบน
อ่ะ อัลลาฮามาน
อ่ะ ไป
โอเควันนี้ก็
ไปคลิป
จบไปละสำหรับการกินร้านอาหารอินเดียครั้งแรกของเรา ใครผู้ชมคนไหน อยากให้เราไปกินร้านอาหารของประเทศไหน หรือว่าอาหารแบบไหนแนวไหนคอมเมนต์ใต้ข้างล่างได้ นะ แล้วก็อย่าลืม
กดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้กับช่องเราด้วยนะครับ แล้วก็คลิปนี้รั่วไม่รั่วกดอีโมจิรั่วมาให้ครับ เดี๋ยวผมขึ้นอีโมจิไว้ให้ข้างบนนะครับ ก็ ถ้าชอบก็ตามนั้น แล้วเดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าว่าเราจะไปที่ไหนกัน วันนี้ก็กลับสวัสดีครับ
ครับครับอัลลอฮ์อยากจะรู้